เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ
ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Go Go Muffin นะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงมังกรม่วงนะครับ ก็เอ่อ อันนี้ master หมีไม่รู้แต่ว่าระดับหนึ่งกับระดับสองเล่นเหมือนกันเลย step เดียวกัน เพียงแต่ว่าระดับสองอาจจะต้องมีพลังที่มากกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนที่ที่ลงผ่านก็ พลังขั้นต่ำเนี่ยเจ็ดแสนก็ผ่านได้แต่อาจจะตึงนะ ต้องเล่นไม่พลาดเลย ก็เลยแนะนำว่าจริงๆอ่ะถ้าจะผ่านแบบง่ายๆคือน่าจะพลังแปดแสนนะครับแต่ว่าเจ็ดแสน แปดแสนได้แหละ แต่ก็คืออาจจะแบบอย่างที่บอกห้ามพลาด ต่อไปเป็นในส่วนระดับสองเนี่ยอย่างต่ำต้องพลังหนึ่งล้าน แปดแสนก็ แปดแสนเก้าแสนเล่นได้ไหมเล่นได้นะ แต่ก็ถ้าถ้าพลาดก็คือตายเลย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยขั้นต่ำก็คือหนึ่งล้านนะครับ ส่วนขั้นสามไม่รู้แต่คิดว่าก็น่าจะล้านสองล้านสามบวกขึ้นไปอ่ะประมาณนี้นะครับ step การเล่นเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าหนึ่งกับสองเนี่ยเหมือนกันเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีเล่นก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเออตอนนี้เพื่อนๆน่าจะแบบเจ็ดแสนกันหลายคนนะ ที่บอกสายฟรีสายเติมน้อยไม่ได้พูดแบบไปโอ้องโอ้อวดอะไรนะ เป็นเพราะว่า อยากให้กำลังใจสำหรับคนที่เขาแบบว่าเติมน้อยถูกไหมครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะรวยมีตังเติมมาทุกคนไง แต่เขาก็อยากผ่านถูกไหมครับ ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวพูด step ขั้นๆไปเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าอันแรกเริ่มมาตอนบอสเหลือ เอช พี ประมาณ เก้าสิบ นะครับ มันจะใช้คำว่าจ้องมอง ฉันมืดมิด อ่ะ อันนี้มันจะมีเกาะฟ้าขึ้นมาก็ทำลายปกติ อันนี้ต้องทำลายนะครับ แล้วตัว damage ก็ พยายามเก็บ skill ไว้สักนิดนึง อ่า ต่อไปอันที่สองนะครับ คือระเบิดแอตเทเรียนะครับ ก็มันก็จะสุ่มเป็นสีมาเห็นป่ะ อย่าง อย่างในรูปมันคือสีแสงถูกไหมครับ เอ่อ ในรูปคือหมีอยู่ที่มืด ถ้าอย่างเงี้ยไม่โดนแต่ถ้าเกิดสมมติหมีไปอยู่ในที่แสงเงี้ยจะโดน damage ครับ และแน่นอนมันจะสุ่มสีมา อันนี้ก็คือสีพระอาทิตย์ถูกไหมอ่ะซึ่งซึ่งในรูปอันนี้หมีเหยียบอยู่พระจันทร์ก็เลยไม่โดนครับ สรุปคือมันจะสุ่มมาทั้งหมดสี่สี ก็ให้เพื่อนๆพยายามยกหลบ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ จริงๆ step การเล่นมันก็เหมือนมังกรตัวเก่าแล้วแหละ เพียงแต่ว่าอันนี้จะแรงกว่าสิบเท่าเลยมั้ง พลาดไม่ได้เลยนะครับ อ่าต่อไป มันก็จะวนลูปแบบนั้นไปแหละพอเลือดเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะปล่อยสัญลักษณ์อย่างตะกี้มานะครับเจ้าระเบิดแอตเทเรียนะ ก็สองรอบหลังจากนั้นหลังจากที่เพื่อนๆยิงไปบอสมันหายไปหลอดนึงแล้วเนี่ยเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอสมันจะใช้ skill การปลดปล่อยมังกรนะครับก็อันนี้พาก็ฮิวสู้นะ เดี๋ยวหมีจะบอก step ท้ายคลิปนะว่าพาต้องทำอะไรบ้างแต่ว่าหมีก็ไม่ค่อยรู้พามากแต่ว่านี้ฟังมาจากคนในปาร์ตี้เขาก็บอกประมาณนี้นะ การปลดปล่อยมังกรก็คือมันก็จะปล่อยเปลวไฟทั้งจอเลยแรงมากนะครับก็พยายามฮิวสู้นะครับ อ่าต่อไปหลังจากนั้นแล้วเลื่อนเหลือประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เนี่ยบอสจะปล่อยเปลวไฟแท้ซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วมันคือไฟพ่นหมุนหมุนหมุนรอบตัวใช่ไหมวิธีการโดนเอ่อวิธีการดูนะครับเวลามันพ่นไปทางไหนเพื่อนๆเห็นลูกศรในรูปไหม ซึ่งลูกศรมันชี้ไปทางซ้ายก็คือมันจะพ่นไปทางซ้ายวิธีของหมีก็คือสมมติถ้าเกิดหมีเห็นว่ามันไปทางซ้ายหมีก็จะไปทางขวามังกรเพราะว่ามังกรมันพ่นไปทางซ้ายใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะกดฝั่งซ้าย step ไปเรื่อยๆไล่ตามมังกรไปเรื่อยมันก็จะไม่โดนนะครับ อันนี้แนะนำว่าห้ามพลาดเพราะว่าโดนทีเดียวตายเลยนะแรงมากนะครับ อ่ะต่อไปบอสจะใช้ท่า corruption corruption ก็คือจะสุ่มสัญลักษณ์มาใส่เรานะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปเห็นไหมอันนี้ของหมีจะยืนอยู่ที่พระจันทร์ใช่ไหมแต่ว่าหมีจะได้แสงถูกไหมซึ่งหมีก็ต้องไปทางซ้ายเข้าแสงก็คือมันจะสุ่มสัญลักษณ์เพื่อนๆต้องเข้าให้ถูกทางแค่นั้นเองครับ อ่ะต่อไปก็คือท่าเผยอนาคตนะครับท่านี้มันก็เอ่อค่อนข้างแรงนะพาต้องฮิวนะครับ แล้วจากนั้นมาบอสก็จะสลับใช้เจ้าเปลวไฟแท้ก็คือท่าไม้ตายพ่นไฟรอบตัวมันนั่นเองนะครับแต่ว่า step ครั้งที่สองเนี่ยมันจะหมุนไปทางขวาเพื่อเป็นอักษรบ้างเห็นบ้างชี้ไปทางขวาแต่ว่าถ้าเกิดสมมติครั้งแรกจะมังกรจะหมุนไปทางซ้ายตลอดนะครับจะเป็นอย่างนี้ซ้ายแล้วก็ไปขวา ก็อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าหมุนไปขวาใช่ไหมหมีก็จะไปทางซ้ายอยู่ปีกเอ่อของมังกร พ่นเสร็จแล้วเราก็กดขวาขวาขวารัวๆตามมันไปเรื่อยๆครับก็พยายามอย่าโดนครับโดนก็ตายแน่นอนอะถ้าพลังไม่หนึ่งล้านอะ ต่อไปบอสใช้ท่าไม้ตายสุดยอดแล้วกัดก่อน เอ่อ chaos หลายครั้งนะครับมันจะเป็นมันจะสุ่มเป็นความมืดในปาร์ตี้สองคนอันนี้หมีไม่แน่ใจว่ามันเกินสองคนหรือเปล่าอ่ะเพื่อนๆดูในรูปมาคนซ้ายคนขวาโดน วิธีถ้าเกิดสมมติใครโดนขึ้นมาก็อย่าไปวิ่งไปหาเพื่อนครับถ้าวิ่งไปหาเพื่อนเพื่อนจะเลื่อนรถไปด้วยนั่นแหละ ส่วนใหญ่ตรงนี้มักจะตายตรงนี้กันเยอะเพราะว่าลนซึ่งในคลิปหมีก็ลนเหมือนกันนะ <laughs> ตกใจอะไรนิดนึงนะเดินเข้าไปหาเพื่อนแต่ว่าเนื่องจากว่าเอาง่ายๆนะ step ไอความมืดเนี่ยถ้าเกิดสมมติบอสใช้ขึ้นมาเต็มตัวพาสเต็มตัวฮิวใหญ่สู้ได้เลยครับยังไงก็มีคนแบบพลาดแน่นอนอะ ก็หลังจากที่เราผ่านความมืดตรงนี้ไปบอสก็ไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆก็ยิงได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะผ่านแต่ส่วนใหญ่ที่ตายก็ไอตรงความมืดเนี่ยแหละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับพ่นไฟที่มีเห็นแล้วนะตี้แตกอะ อ่ะต่อไปเป็นในส่วน step การเล่นของพระนะครับ ต้องล้างกับฮิวฉุกเฉินตรงไหนบ้างนะครับ บอสใช้ขึ้นพลังมืดก็น่าจะเป็นไอ้นั่นน่ะแหละ ไอ้หมอกหมอกดำอะ แล้วก็ฮิวแรงตอนบอสแปลงร่างครับ ตอนบอสแปลงร่างไอ้ตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันพ่นไฟนั่นแหละอันนั้นต้องฮิวเยอะนะครับ แล้วก็บอสใช้ท่าเผยอนาคตแค่นั้นแหละครับ หลักๆเลยนะที่มีถามพระมา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วน step การเล่นนะครับ อ่าเริ่มมาเราก็ damage ปกติเลยครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งบอสหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะสร้างเกราะขึ้นมารีบทำลายนะครับ ไม่งั้นจะโดน damage หนักมากนะครับ อ่าเสร็จแล้วมันก็เรียกสารลงมา อ่านี้พระอาทิตย์หมีก็ไปมืด อ้าวมาแสง เอาหมีก็หมีก็ไม่ไปแสงหมีก็อยู่มืดอยู่แล้วก็ไม่ต้องหลบครับ เอานี้มามืดหมีก็มาไฟ อ้าวมาแสง อันนี้ไม่ต้องครับเราอยู่พระอาทิตย์อยู่แล้ว อ่าเราก็ทำ damage ปกติเลยครับ อ่าเดี๋ยวบอสจะสุ่มสารลักษณ์มาอีกรอบหนึ่งอันนี้มืดหมีอยู่พระอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรครับอ้าวอันนี้พระอาทิตย์มาหมีก็ไปอยู่มืดครับอ่าอันนี้แสงมาก็เราอยู่มืดก็ไม่ต้องครับ อ้าวพระอาทิตย์มาเราอยู่มืดเออเราอยู่พระจันทร์ก็ไม่เป็นไรครับ มืดกับพระจันทร์คืออันเดียวกันนะบางทีหมีก็พูดมืดบางทีหมีก็พูดพระจันทร์นะครับ แล้วแต่คนเรียกเลยตามสะดวก ซึ่ง step แรกเนี่ยมันยังไม่มีอะไรยากนะครับ เดี๋ยวหลังจากหมดหมดไปหนึ่งหลอดเนี่ยแหละอ่ะตอนนี้เป็นแสงครับหมีอยู่มืดก็ไม่ต้อง อ่ะอันนี้เป็นพระอาทิตย์นะครับหมีอยู่พระจันทร์อยู่เอาพระจันทร์มาหมีก็หนี เอาพระอาทิตย์มาเอาหมีก็กลับมาแค่นั้นเลยครับ step แรกง่ายนะแต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับ ถ้าเข้าใจจะง่าย มันจริงๆมันยากจริงคือ step สองอะตอนเลือดเลือดเลือดหลอดสุดท้ายนะครับ อ่านี้พระจันทร์มาหมีอยู่แสงอยู่แล้วเอาแสงมาหมีก็หนีมาพระจันทร์นะครับเอาพระอาทิตย์มาเอาหมีอยู่พระจันทร์ไม่เป็นไรนะครับ แสงมาเอาหมีอยู่พระจันทร์อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ พยายามมองสารลักษณ์ให้ดีแค่นั้นเลยครับ อ่าตอนนี้บอสจะหมดหลอดแล้วครับพระเตรียมตัวเลยครับ มันปล่อยเปลวไฟแล้ววูวูวูอันนี้พระต้องอันนี้พระต้องฮิวใหญ่สู้เลยครับ อ่ะตอนที่มันใช้เอ่อไฟที่มันเป็นหลอดๆเนี่ยอันนี้แทงต้องยกโล่สู้นะครับพยายามทำให้ถึกๆอย่าตายอย่าอย่าตายนะแค่นั้นครับ อ่านี่มันใช้เปลวไฟแล้วอันนี้ก็จะพ่นไปทางซ้ายนะครับ ตามลูกศรเลยเห็นไหมอ่ะอันนี้หมีก็จะโยกซ้ายรัวๆเลยครับกดตามมันไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง <laughs> เวลามันวิ่งน่ารักเลยนะขาสั้น อ่ะแค่นี้ครับเราก็จะไม่โดนเปลวไฟนะครับ อ่ะอันนี้มันใช้ท่าสุ่มสารลักษณ์มาแล้วเห็นไหมอันนี้หมีได้แสงหมีก็ไปอยู่แสงแค่นั้นเองครับ ส่วนแท้งก็พยายามอย่าไปอยู่เลนเดียวกับเพื่อนนะครับตอนนี้มันใช้ไฟไอไฟฉีดอ่ะอืม อันนี้ให้ฮิวนะครับตะเกียให้ฮิวนะแต่มันไม่ได้แรงมากขนาดแบบต้องฮิวใหญ่ หมีว่าผ่านง่ายๆ part ต้องสองคนจริงๆ part สองง่าย part หนึ่งอะยากนะมันจะได้สลับกันฮิวสลับกันล้างได้อะไรอย่างเงี้ย อ่านี่มันพ่นไฟอีกแล้วครับอันนี้มันไปทางขวาเราก็รออยู่ฝั่งซ้ายเลยครับอ่าเสร็จแล้วเราทำไงครับเราก็วิ่ง step ตามขวาไปเลยครับแค่นั้นเองดูลูกศรเห็นไหมตะกี้เพื่อนเห็นลูกศรไหม ลูกศรมันไปทางไหนเราก็ไปอีกตรงข้ามกับมันอ่ะอ่าเราก็วิ่งขวายาวเลยครับแค่นี้ก็ไม่โดนแล้วเห็นไหม อ่าเดี๋ยวต่อไปบอสจะใช้ท่านี่ความมืดมาแล้วครับหมอกมืด ก็ ให้พยายามอย่าไปอยู่กับเพื่อนครับ หมายถึงว่าคนที่โดนหมอกดำอย่าไปอยู่กับเพื่อนนะครับแล้วก็พาใช้ฮิวใหญ่เลยก็ได้เพราะว่าเออส่วนใหญ่มีเห็นตรงคนเนี้ยตรงเนี้ยมันจะพลาดกันคือคนมันก็ไม่คนคนเขาก็ไม่ค่อยรู้อะพอเวลาโดนมันก็แบบ ไปกันมั่วแต่จริงๆคือมันต้องแบบว่าคนที่โดนหมอกมืดก็อย่าให้ไปอยู่กับคนอื่นอย่าอย่าให้ไปอยู่กับคนอื่นแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นที่หมีมองว่ายังไงก็เลื่อนรถอยู่แล้วแหละก็ฮิวไปเลยครับอ่านี่บอสก็จะใช้เปลวไฟพ่นไปทางซ้ายครับ ก็ยืนอยู่ตรงหมีเสร็จแล้วก็สลับซ้ายไปเรื่อยๆมันพ่นไปทางซ้ายแล้วก็อยู่ขวามันพ่นไปทางขวาแล้วก็อยู่ซ้ายแค่นั้นเองครับ อ่าเรียบร้อยครับตอนนี้บอสเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่ะมันมันใช้หมอกมืดได้เหรอเนี่ยแต่ตะกี้ตัวหมีโดนนะเห็นป่ะแต่ว่าหมีอยู่กับที่นะครับอยู่กับที่ไปก็ไม่เป็นไรนะ โอ้มาใช้หมอกมืดอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย ตายเถอะเจ้ามังกรเรียบร้อยครับ อ่ะแล้วนี่คือที่ทำมาก็อยากช่วยสายฟรีสายเติมน้อยแหละที่เออเขาพลังน้อยอยู่ไงใช่ไหม คือหมีว่าทุกคนที่เล่นก็อยากจะผ่านกันทุกคนแหละใช่ไหมก็ให้กำลังใจครับคนที่เติมน้อยพลังเจ็ดแสนแปดแสนอย่างหมีก็ไม่ได้พลังเยอะหมีก็แค่แปดแสน แต่คืออย่างที่บอกไอ้บอสตัวนี้มันต้องเข้าใจ step ถ้าเข้าใจ step มันจะมันจะไม่ยากมากแต่ว่าพลังก็ต้องถึงด้วยนะไม่ใช่พลังไปสามแสนได้อย่างนั้นก็ คือ damage ก็ต้องถึงด้วยนะถ้าเกิดสมมติเราฆ่าบอสไม่ทันเวลาก็ตายทั้งปาร์ตี้เหมือนกันประมาณนี้นะครับ อ่ะเอาใจช่วยผู้เล่นทุกคนนะครับสำหรับ Go Go Muffin ขอให้คนโชคดีและผ่านแล้วก็เล่นกันเวลาเข้าไปเล่นก็คนไม่รู้ก็สอนเขาดีๆแล้วกันเนาะอย่าไปด่าเลยไอ้ไอ้ห่ามึงไม่หลบมึงก็มึงไม่หลบไฟวะ เมนตายอีกแล้วเอาพระไม่ฮิวเอาแทงโง่อะไรแบบนี้ก็คุยกันดีๆแล้วนะครับเพราะว่าคือมีเข้าใจแหละเวลาตายก็หัวร้อนกันแต่ว่าเราก็ควบคุมสติกันสักนิดนึงใช่ป่ะคนไทยรักกันไว้ดีกว่านะ เอออย่าไปด่ากันเลยพูดกันดีๆอะไรแบบนี้ครับเชื่อมีเถอะพูดกันดีๆมันมันก็จะ มันก็จะอะไรมันก็จะมันก็จะจบไปกว่าใช่ไหมดีกว่าด่ากันด่ากันไม่มีอะไรดีเลยพอด่าเสร็จก็ยาวเลยทีนี้ก็ไอ้นั่นก็ไม่ยอมกูก็ใส่มึงก็ใส่เอาไม่จบเลยเดี๋ยวไปด่านางโลกเซฟหนึ่งนี่คือแชทโลกนี่คือสงครามโลกเลยนะ ตั้งแต่เปิดเซฟยันวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย อ่ะเอาใจช่วยทุกคนแล้วกันเอาไปว่า step สองหมีก็คงไม่ลงนะเพราะว่ามันเล่นเหมือนกันเลยแล้วเดี๋ยวหมีค่อยทำพลังตัวเองให้หนึ่งล้านก็เข้าไปเล่น เดี๋ยว step สามเดี๋ยวค่อยว่ากันยังไม่รู้เลยว่า <laughs> อูจะพลังถึงสักล้านสองล้านสามอีกนานแค่ไหนนะครับโอ้ได้อาวุธด้วยนะเท่เท่เท่ นี่โอ้ย อย่าลืมมารับเพชรด้วยนะครับสำหรับคนที่ผ่านว้าว อ่ะแล้วเจอกันนะครับ